สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอนคำปันบ่าวลาหู่เนาะ มื้อนี้ก็มาแบกกล้วยเนาะจะเป็นจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ วิถีชีวิตของบ่าวลาหู่ก็เป็นจั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง จะตัดหมด มีแต่ต้นบ่แก่เนาะ นี่ก็เมื่อกี้นี่แบกกล้วยเนาะเดี๋ยวนี้นี่ลากกล้วยเนาะพี่น้อง กำลังกะเกียมจะลงไปเนาะพี่น้อง มันฮอดสิบเครือนนะ สิบ สิบเครือนต่อคนหนึ่งเนาะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า พอดีเนาะพี่น้อง มาอยู่นี่ก็ได้ลงไปละ เบิ่งนำกันนะว่าเป็นจั่งใดก็ นี่